สวัสดีครับพบกับผม PEAW Mod APK ครับวันนี้จะมารีวิว mod เกม Football League 2026 จะเป็น mod เงินไม่จำกัดครับ จะมีให้เลือกเล่นหลายรูปแบบนะครับ ทั้ง ฟุตบอลลีก ฟุตบอลถ้วย หรือว่าซูเปอร์แชมเปี้ยนเอเชียพวกนี้มีให้เลือกทั้งหมดเลย มีให้เราเล่น หลายรูปแบบนะครับ จะได้เล่นไม่เบื่อด้วยพวกนี้ผมเปิดให้ดูประมาณนี้ มีทีมชาติมีอะไรให้หมด มีปั่นฟรีคิก มีจุดโทษพวกนี้ ผมจะทดลองเล่นในโหมดมืออาชีพก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกลีกนะครับ มีให้เลือกหลายลีกครับผม เดี๋ยวผมดูก่อนว่าจะเอาลีกอะไร เอาเป็นลีกอังกฤษครับผม แล้วก็จะเลือกเป็นลีกอังกฤษ เป็นของกลุ่ม A นะครับ แล้วก็กดถัดไปได้เลย แล้วก็เลือกทีม อันนี้ผมจะเลือกทีมที่เกมสุ่มให้ก็คือทีมแรกเลยครับ พอมาถึงหน้านี้จะให้เราเลือก นักเตะต่างๆนะครับ 3 คน 3 ตำแหน่ง แล้วกดถัดไปครับ กดถัดไปครับ แล้วก็กดถูกต้องครับผม จะ มีเงินให้เราประมาณนี้ครับผมประมาณหลัก 1 ล้านครับ อันนี้คือหน้าตาคร่าวๆของตัวเกมนะครับ เนี่ยพวกนี้คือเรามีเงินมาอยู่แล้วนะครับผม แล้วก็พวกนักเตะพวกนี้เราก็สามารถซื้อได้ครับ ผมจะซื้อ 1 ตัว กดซื้อได้เลยครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมส่วนการตั้งค่าทีมกลยุทธ์อะไรพวกนี้ เราสามารถไปปรับแต่งได้ทั้งหมดเลย ปรับแต่งเองได้ทั้งหมดเลยครับผม เดี๋ยวผมจะทดลองเล่นให้ดูนะครับ
กำลังจะเริ่มแล้วครับ รับรองว่าคู่นี้เดือดแน่นอน และเกมที่สูสีแบบนี้ ผลการแข่งขันออกได้ทั้ง 3 หน้าครับ มาดูรายชื่อผู้เล่นของทั้งสองทีมกันครับ ผู้ตัดสินเป่านกหวีดคิกออฟครับ จ่ายไปข้างหน้า จ่ายไปด้านข้าง เก็บบอลไว้ก่อนครับ ซัดเต็มข้อ พาบอลขึ้นหน้าไปแล้ว เป็นจุดโทษครับ เข้าไปแล้วครับ เล็งตรงไหนบอลพุ่งไปตรงนั้นเลย เป็นประตูที่เตือนว่านี่ไม่ใช่เกมที่ง่าย แม้จะนำอยู่ครับ ลูกนี้เลี้ยงจนเสียไปเองครับ เสียบอลจนได้ ออกบอลไปข้างหน้า หลังจากผ่านช่วงต้นเกมที่เหนื่อยไปบ้าง ตอนนี้ทั้งสองทีมเครื่องติดแล้วครับ เข้าไปแล้วครับ แต่ข่ายเกือบขาดก็ว่าได้ ลูกนี้เลี้ยงจนเสียไปเองครับ ยังเก็บบอลไว้ได้ดีครับ ซัดเต็มข้อ เรียบร้อยเหมาคนเดียว2ประตู ช่วยให้ทีมมีกำลังใจขึ้นอีกเยอะเลยครับ แม้สถานการณ์จะยังเป็นต่อ แต่ลูกนี้ก็ถือเป็นการเตือนสติครับ footwork ไม่ธรรมดาจริงๆ หาช่องจ่ายแล้วครับ เข้าไปแล้วครับ แต่ข่ายเกือบขาดก็ว่าได้ โอ้เซฟได้ยังไงครับเนี่ย โยนยาวแล้ว เอาละครับจ่อๆแบบนี้ ไม่เป็นปัญหาสำหรับผู้รักษาประตูครับ สกอร์ตอนนี้อยู่ที่2-0ไปกับบอลได้ดีมากครับ ตำแหน่งเหมาะแล้ว เข้าไปแล้วครับ เคลียร์ลูก เสียบอลจนได้ มองหาทางเลือกแล้วครับ จ่ายไปข้างหน้า อ่านจังหวะได้ขาดเลยครับ หาช่องจ่ายแล้วครับ ออกบอลไปข้างหน้า เข้าไปแล้วครับ แต่ข่ายเกือบขาดก็ว่าได้ ลูกนี้เลี้ยงจนเสียไปเองครับ จังหวะนี้ต้องบอกว่าผู้รักษาประตูอ่านเกมได้ขาดจริงๆ ทุ่มกลับเข้ามาในสนามครับ เข้าไปแล้วครับ แต่ข่ายเกือบขาดก็ว่าได้ ลูกนี้เลี้ยงจนเสียไปเองครับ จังหวะดวลตัวต่อตัวทำได้ดีเลยครับ ออกบอลไปข้างหน้า เป็นครึ่งแรกที่พวกเขาทำได้อย่างสมบูรณ์แบบครับ เริ่มครึ่งหลังครับ มีเรื่องที่ต้องแก้ไขพอสมควรจากผลงานในครึ่งแรก พาบอลขึ้นหน้าไปแล้ว ผู้รักษาประตูจัดการได้สบายๆ โอ้โห พลาดโอกาสทองฝังเพชรเลยครับ ครอสเข้ามาตรงกลาง อ้าวเสียบอลซะแล้วครับ มีโอกาสแล้วครับ ลูกนี้เลี้ยงจนเสียไปเองครับ โอ้โห ตรงตะข่ายครับ เริ่มกันใหม่ครับ เสียบอลจนได้ ลูกนี้เลี้ยงจนเสียไปเองครับ เข้าไปแล้วครับ แต่ข่ายเกือบขาดก็ว่าได้ ถ้าแม่นกว่านี้อีกสักนิดอาจจะเป็นประตูไปแล้วครับ สาดยาวเลยครับ อ่านจังหวะได้ขาดเลยครับ ผ่าน1 ชั่วโมงของเกมไปแล้ว นักเตะเริ่มออกอาการล้าแล้วครับ ได้สองแล้วครับ ผู้รักษาประตูเซฟได้ดีครับ พวกเขาขึ้นนำแล้วจะชนะหรือเปล่าก็อยู่ที่เกมรับแล้วครับ ลูกทุ่มครับ ยังเก็บบอลไว้ได้ดีครับ ต้องเข้าครับลูกนี้ ต้องจบเองแล้วครับ จบได้น่าผิดหวังสุดๆครับ เริ่มมองหาเป้าที่จะโยนแล้วครับ จ่ายไปข้างหน้า บล็อกได้เยี่ยมครับ ลูกนี้เลี้ยงจนเสียไปเองครับ ส่งคืนก่อน เสียบอลจนได้ เสียบอลจนได้ ลูกนี้เลี้ยงจนเสียไปเองครับ footwork ไม่ธรรมดาจริงๆ เข้าไปแล้วครับ แต่ข่ายเกือบขาดก็ว่าได้ ไม่รอดครับจังหวะนี้ฟาวล์ ยิงทันที เกือบจะได้เฮก่อนแล้วครับ แต่พลาดอย่างน่าเสียดายจริงๆ โยนยาวทันที แทงทะลุได้สวยมาก เสียบอลจนได้ ลูกนี้เลี้ยงจนเสียไปเองครับ โอ้เซฟได้สวยครับ จบแล้วครับ ผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขัน